สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่กับเกต Smash Legends กันนะครับโดยในวันนี้เนี่ยผมเราจะมาพูดถึงตัวละครแม่มดกันนะครับผมใน combo ที่ไม่แปลกใหม่แต่เน้นเล่นสนุกนั่นเองนะฮะเนื่องด้วยที่ patch นี้นะผมเนี่ยก็ใกล้จะจบแล้วเนาะ rank นะผม rank patch นี้มันค่อนข้างจะไม่ค่อย จะว่าไงดีมันไม่ค่อยได้สนุกอะไรขนาดนั้นนะผมมันเหมือนเป็นการเล่นเพื่อเก็บคะแนนหรือเก็บ quest กันมากกว่านะครับผมแบบนี้นะผมมันจะมี quest rank อยู่นะใครที่ยังไม่ทำก็รีบไปทำดูนะผมตรงนี้นะครับชนะห้าสิบรอบนะครับผมเป็นชนะห้าสิบรอบใน rank นะผมก็คือเหมือนเล่น rank เพื่อเก็บ quest เท่านั้นนะผมใครที่จะเก็บ rank หรือเก็บอะไรก็อาจจะต้องพยายามหน่อยนะผมเออคือ rank patch เนี่ยมันไม่ค่อยได้จะว่าไงดีไม่ค่อยได้จริงจังมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมาแนะนำ combo แม่มดนะผมที่เน้นเล่นสนุกสนุกกันนะผมสามารถเล่นในธรรมดาก็ได้เล่นใน rank ก็ดีนะฮะไม่ดีหรอกเอาตรงๆอย่าเลยนะผมแต่ก็ใครจะเล่นก็เอาไปเล่นได้นะครับมันจะเป็น combo ที่เหมือนกับที่ผมใช้ทุกอย่างนะแต่เปลี่ยนแค่สองอย่างก็คือ rune หลักกับ spell นั่นเองนะผม spell เดิมทีเนี่ยผมจะใส่เป็น spell เอ่อจะว่าไงดีนะวิ่งไวมั้งจำไม่ได้นะผมแต่ spell รูปแบบใหม่นะผมที่ใส่มาก็คือจะเป็น spell กระโดดนะผมมันจะเป็น combo กระโดดเสกกบนั่นเองนะผมแบบนี้นะผมกระโดดไปชื่อแล้วก็เสกมันเลยแบบนี้นะฮะ ขอเพียงแค่คุณฝึกฝนความแม่นยำนิดหน่อยคุณจะเสกกบได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะผมเอาตรงๆก็คือตอนนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะผมเนื่องจากว่าวันนี้วันนี้ลงคลิปเนี่ยมันอัพ patch มาดีเนาะเออก็เลยรอแบบว่า content ตัว patch หน้านะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งนะผมก็คือนะผมเมื่อเรานะผมเปลี่ยน rune หลักนะฮะจาก rune หลักที่ผมใส่จิตสุขุมนะผมก็คือเน้นสาย เอ็ม เนาะเน้นโดนตีแล้วได้ ulti ไวนะผมเปลี่ยนเป็น rune ดูดเลือดนะฮะจะทำให้แม่มดเนี่ยมันมีอัตราการรอดชีวิตที่ค่อนข้างมากขึ้นค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมคือถ้าเราเลือดแบบติดเอฟเฟกต์แล้วเราเสกกบโดนหลายตัวมันก็เพิ่มเยอะเหมือนกันนะสำหรับเลือด rune หลักนะครับผม ดูเนี่ยเสกไป damage เท่าไหร่นะเดี๋ยวดูนะเลข damage หายปุ๊บสองตัวนะครับผมปึ๊บ เห็นไหมสามตัวก็สามสามมาตัวละพันหนึ่งนะครับผมเออค่อนข้างเยอะนะครับมา combo ที่ผมจะแนะนำหรือสอนในวันนี้เด้อผมอย่างแรกเลยก็คือ combo ไอไอ perk เนี่ยผมจะใส่เหมือนเดิมเลยเนาะก็คือเน้นเก็บ ulti ไวนะผมก็คือลดเกรด ulti แล้วก็เตะกบใหญ่นะครับ ส่วน rune นะผม rune หลักผมจะใส่เป็นเพิ่มความสามารถการโจมตีพื้นฐานนะฮะเนื่องจากว่าสายเนี่ยผมจะเอาไปเล่นสแปมยิงที่พื้นด้วยเออเล่นสนุกสนุกเนอะผมว่าคือสแปมยิงที่พื้นแม่งเลยนะฮะสแปมยิงที่พื้นของแม่มดมันแลดูโง่ก็จริงนะผมแต่บอกไว้เลยนะผมมือใหม่หลบยากนะฮะเพราะว่าสแปมยิงแม่มดของมันค่อนข้างโกงนะผมสแปมยิงที่พื้นนะครับผมก็เลยใส่ damage ที่พื้นไปนะครับผมส่วน rune ป้องกันนะผมจริงๆผมใส่หมากปั่นมาทำไมก็ไม่รู้นะจริงๆไปใส่อย่างอื่นก็ดีนะเออใส่เลือดหรือไม่ก็อันนี้ก็ดีนะครับผมหรือไม่ก็ตรงนี้นะผมยิ่งศัตรูใกล้ก็ยิ่งลด damage นะฮะส่วน rune หลักผมจะใส่เป็น rune ดูดเลือดที่ผมบอกไปนะครับผม ส่วน enchant นะผมใส่ enchant อันนี้ไม่ค่อยจะ work แล้วนะผมก็เลยใส่นี้ไปนะผมกองหน้าเนาะจริงๆอยากจะใส่อันนี้ไปก็ได้แต่ผมยังไม่เวลหกนะฮะก็เลยใส่ไปนะน่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับผมส่วน enchant ป้องกันนะผมผมบอกเลยว่าไม่รู้จะใส่อะไรดีนะฮะเนื่องจากว่าโล่ผมก็มองว่าไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่ ยิ่งรุนดูดเลือดนี่ไม่ใช่ดูดเลือดเด้งเลือดนะผมเป็นชาร์จเด้งเลือดเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มเลยนะผมเพราะว่า เอ่อมันต้องเวลหกอ่ะเออดูเงื่อนไขมันดิคือมันต้องเวลหกอ่ะถึงจะดีจริงๆนะผมสำหรับเป็นชาร์จอันนี้นะครับก็เลยไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับผมส่วน spell ก็ตามที่ผมว่านะผมใส่ spell กระโดดไปนะผมกระโดดเสกนะครับผมตอนนี้นะเอออย่าอย่าคิดลึกนะผมกระโดดเสกกบนะฮะโอเคไปกดไปเลยสำหรับยืดแดน หมา เจอคนด้วยนะผมรอบแรกนะฮะเจอแจ็คโอซะด้วยสิส่วนใหญ่คนที่เล่นแจ็คโอเนี่ยเอาตรงๆหลายคนเลยแหละนะผมเห็นแม่มดทีไรไม่ชอบวิ่งมาเมนแม่มดนะฮะกระโดดไปสักโอ้โห สแปมยิงไปฮึบ โอ้ย ฮึบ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  ฮึบโอ้ยโดนทุกดอกโดนทุกดอก ฮึบโอ้ยกระโดดฮึบ ปาบโดนทุกคนเป็นไงอ๋อมันจะค่อนข้างแย่ทุกคนเพราะว่าฝั่งเรามันค่อนข้างเล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะครับผม บวกกับผมที่เป็นแม่มดด้วยนะฮะกระโดดยิงไปก่อนนะครับผมเล่นระเบิดเนาะเราเป็นเด็กแล้วระเบิดไปตอนนี้ฮึบปับ ฮึบ ปับเตะกบสองปึ๊บปึ๊บโอเคโดยเพื่อนเออเพื่อนเก่งทุกครั้งที่เราเตะกบนะครับผม ตีไปเพื่อนนะตัวเดียวเอาให้ตายนะเพื่อนเออ ยิงไปโอเคตอนนี้เราเกิดแล้วนะผมเราสามารถยืนยิงได้แล้วนะผมรอบที่แล้วผมยืนยิงไม่ได้นะฮะเตะกบไปหนึ่งทีนะผมแม่งเอ้ยนึกว่าระยะจะถึงตัวนี้ ผมเล็กมาน้ำแล้วที่หน้าเมื่อกี้บอกไว้ก่อนเพื่อน เพื่อน เออยังดีอุชิเราค่อนข้างเดือดเด้อผมยิงไปจึ๊บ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 เพื่อน อ่า ฮึบ ปับ ทำไมไม่โดดวะ จึ๊บโอเคโอเคโอเค อยู่ๆก็ต้องตึงนะผมพอดีว่าเพื่อนเราค่อนข้างจะไม่ยืนวงเลยนะฮะไม่เอ๋ย ดูดูดูตโนผมดิตโนผมแม่ง ไม่อยากจะพูดหรอกนะผมแต่ต้องติงอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> เผื่อเป็นคนไทยนะผม <laughs> เออโอเค ฮึบปาบ โอเคตัวยอดตัวยอดแย่งยาหน่อยผมครับ ยืดมาตุ่ม เรียบร้อยขออนุญาตอ้างนิดนึงสำหรับ combo นี้นะผมเนื่องจากว่าผมเป็นคนที่เพิ่งกลับมาเล่นนะฮะก็เลยกระโดดเสกได้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะผมเออ เกิดแบบว่า เสกเสกเสกธรรมดาเก่งอยู่แล้วไงเห็นไหมเมื่อกี้ผมไม่กระโดดอ่ะผมเสกโดนสองตัวนะผมพอกระโดดไปไม่ไม่โดนสักตัวนะฮะ เออเป็นไงข้ออ้าง <laughs> มารอบที่สองนะผมรอบนี้น่าจะเล่นได้เยอะนะฮะขอด่านกว้างๆเถอะโอเคนะผมดีอยู่ดีอยู่มาได้เสกกบโอ้โหผมจะเม้มไคเซอร์เลยทุกคนผมจะไม่สนทีมแล้วนะครับผม โอเคโผล่มาถ้าใครเป็นตัวละครวิ่งไววิ่งไปเอาข้างบนก็ดีนะผมแต่ผมไม่ใช่นะฮะ โอเคโดดไปฮึบ จุจุจุโอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ผมนึกว่าจะไม่โดนนั่นแหละไคเซอร์ โอ้ย มันรอเห็นไหมเห็นไหมทุกคน เล่นแม่มดอะคือตัวมันก็มันก็อันนี้แหละนะผมแต่ประเด็นก็คือมันมีแต่คนรอนะฮะแล้วแล้วลิงผมเป็นอะไรวะน่ะ อ่าปึ๊บ ปับ โอเค อ๋อลิงผมกลายเป็นบอทไปแล้วทุกคน ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอเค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 กระโดด ปับสวยฮึบฮึบโอ้ยเพื่อนตีตัวยอดตัวยอดแต่แม่งตัวแดงไอ้เชี่ยเอ้ยกระโดดฮึบ อ่าฮะอ่าฮะ ปับปับปับ โอ้โห อ่า เอาไว้นะผมกระโดดไปฮึบปับ โดนให้หนึ่ง กระโดดไปก่อนนะผมกระโดดยื้อไปนะผมให้อูชิเราจัดการนะฮะอูชิตอนนี้อูชิคือความหวังเดียวของเรานะผม ไม่เอ้ยนึกว่ารอบนี้จะง่าย เฮ้ย อ้ายไก่เตอร์กับเบบกูจังเออ อ๋อ ลิงผมกระโดดอะไรอะไอ้ลิงเออโอเคตัวยอด อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคเพื่อนเอาเลยเพื่อน เออไม่สแปมตีธรรมดามันไม่ใช่บอทนั่นน่ะมันขี้เกียจเล่นทุกคน <laughs> ลิงมันขี้เกียจเล่นฮึบ อ๋อ อ๋อ ปรับ อ่าตาย ไอพีพีไปนะผมสำหรับรอบนี้นะฮะแม่งมา รอบนี้เจอคนนะผมฟังผมมา assassin สองตัวนะฮะดูตรงแล้วรอบนี้น่าจะไม่รอดนะผมกูแย่งเลยนะผมกด skill ไปนะฮะแล้วก็สแปมยิงไปเลยนะผมไม่สนแล้วตอนนี้นะผมผมเปิดโหมดอ่าเบนสแปมยิงเรียบร้อยยิงไปอืมยิงยิงยิงโอเคโดดหลบนิดหน่อยยิงหนึ่งทีโอเคนะผม กระโดดมาเสกไปหนึ่งทีนะผมกระโดดเสกไม่โดนใครเลยนะฮะ โอเคนะผม ยิงไปโอเคเฮ้ยจะโอ้โหหลบหลบหลบทันหลบทัน ฮึบปึ๊บฮึบ ฮึบฮึบฮึบ สแปมยิงไป อืมเห็นไหม อ้อย เตกไปเลยหนึ่งตัวแม่งมันไส้นะผมตีไปเพื่อนเออ ก็ดอไปนะผมกด skill ไปหนึ่งทีปาบ โอ้โอ้โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทันอ๋อ อย่าตายนะผมเดี๋ยวไคเซอร์มันได้โดนัทจากเรานะฮะ ฮึบ skill ไป ฮึบโอ้โหโดดไปหนึ่งที ด่ามันคนแคบมันคนเสกได้ง่ายแต่ไม่เสกได้เอาตีเลยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเออเออโอ้โอ้แล้ว เพื่อนขึ้นไปเก็บระเบิดดุนแล้วทำไมเพื่อนไม่มา อ๋อไอ้นี่ก็โอเคเออฮึบอ๋อ อ๋อ ฮึบ เตกแม่งเลยเมื่อกี้โอ้โหไม่น่าเลยกู เออ เออ โอเค อ๋อ โอเคออกไปเรียบร้อยชุบชุบ อ่าโดดเสกไปหนึ่งทีนะผมเรียบร้อย เออ ป๊าบ อ๋อ ตีหน่อยครับ โอเคเข้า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 ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ อ๋อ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  เสกไปหนึ่งทีนะผม เออโอเคโอเค ปั๊บ โอ้ย โอเค กูเล่นแบบว่าทำไมกูต้องตึงขนาดนี้วะเนี่ย โปรเกมเมอร์ ฮึบ อ๋อ อ๋ออ๋อโดนตีโดนตีโดนตี จีตัดกังฟูโอเคนะครับผมเรียบร้อยป้าผมโดนทุกอย่างตายค่ะ โอ้ โอเค อ่า อ่า อืม ตีเออ ฮึบ ไอ้ขี้นี่มันนี่ชอบรอ ยังจะโดนอีกเหรอ ฮึบ อ่าคือด่านเอาตรงๆนะทุกคนนะมันก็ มันก็เสกง่ายแหละนะครับผมแต่ก็นะ อือกังฟูเอ๊ะเอ๊ะเออ เออ อ่ะตะแปะแม่งเลยอืม ลบปั๊บ skill หนึ่งทีปั๊บกลัวแค่ไคเซอร์พอตอนเนี้ย ปั๊บอืแตกไปหนึ่งเฮิบ เฮิบ เฮ้ยเฮ้ยคุณเล่นในทำดีมากเนอะผมคุณเล่นในเนอะผมดูไว้เป็นตัวอย่างใครที่เล่นคุณเล่นในเนอะผมวิสุดท้ายนะฮะบินอย่างเดียวเนอะผมไม่ต้องไปตีมันนะฮะ <laughs> ไม่รู้ทำไมนะผมหยิบแม่มดมาเล่นเล่นเล่นแบบเล่นเล่นเลยอ่ะเล่นแบบสนุกสนุกโชว์โยนให้ดูนะผมแต่คนเจอคนโยนกว่านะฮะค่อนข้างนิดนึงนะนี่นะ <laughs> ไม่เลยเป็นไงกันบ้างทุกคนสำหรับ combo แม่มดเล่นเล่นสนุกนะผมรู้สึกยังไงกันบ้างนะก็เอาตรงๆก็เป็น combo ที่เอาไว้เล่นสนุกจริงๆนั่นแหละนะผมใครที่อยากเล่นแม่มดเก่งๆก็ไปหัดเสกให้แม่นนะผมกระโดดเสกเนาะ อย่าคิดลึกนะผมกระโดดเสกกบนะฮะเออนี่ครับผมก็ประมาณนี้เนาะก็เป็น combo ที่เล่นสนุกนะผมสามารถเล่นเอาไปเล่นใน rank ได้เลยถ้าเราเก่งพอนะแต่แนะนำก็อย่าเลยนะผมถ้าเราไม่เก่ง <laughs> โอเคทุกคนในคลิปนี้ก็มีเท่านี้ด้วยครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ